สวัสดีครับ PrePlay นะครับ วันนี้ PrePlay จะมาเล่นเกมตัว ROV ในการปรับสูงสุดกับเจ้าตัว Tecno Spark Go 1 ซึ่งเป็นมือถือที่พีซื้อมางบ 2,100 บาทผมตัวนี้ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่เป็นเครื่องศูนย์ไทยที่พี่สั่งซื้อมาใต้คลิปนี้บางที่ค้นหาเองอาจเจอของปลอมนะครับแนะนำว่าให้กดซื้อผ่านนี้พี่แนบให้ด้านล่างคลิปนี้เพราะว่าพี่ก็กดมาจากลิงก์ด้านล่างผมตัวนี้บอกเลยว่าราคามันอาจจะมีขึ้นมีลงตามวันเวลาผมของตัวนี้เนาะบอกเลยว่าพี่ซื้อมา 2,100 บาท คือโคตรคุ้มผม support ในการชาร์จคือ 15 วัตต์ เป็นตัวนี้แบตให้มา 5,000 คือพี่ใช้งานมาบอกเลยว่าแบตอึดมาก body มีความสวยของตัวนี้ แล้วก็แบตผมให้มาสพีกับ CPU ครับผมตัวนี้ตัว Unisoc T615 ครับสพีรู้สึกว่าเป็น CPU ที่มีความเร็วความแรงอัปเกรดจากตัวเดิม Spark Go 24 ผมตัวนั้นคือ Unisoc T606 ครับ ตัวนี้ T615 ผมสพีพี่ผมก็ใช้หัวชาร์จในการชาร์จคือยี่ห้อนะครับชุดเทคของ ZMI ครับ ซึ่งเป็นหัวชาร์จที่บอกเลยว่า support ในการ fast charge ให้กับตัวนะครับ Tecno Spark Go 1 ซึ่งเป็นรุ่นที่บอกเลยว่าราคาสุดนี้จะเต็มมากแล้วก็ให้มาคือ fast charge ซึ่งหัวชาร์จตัวนี้ให้มาเกินผมตัวนี้ 30 วัตต์ แต่ในการชาร์จบอกเลยว่าสะดวกสบายครับ support iPhone support Samsung support มือต่างๆ ที่ support ในการ fast charge ตัวนี้บอกเลยว่า 30 วัตต์ น้ำหนักเบา พกพาง่ายผมตัวนี้เนาะนี่ครับ มีตัว GaN ในการจัดการความร้อนในการจัดการในการชาร์จเวอร์ชัน3 ครับ ตัวนี้บอกเลยว่าเจ๋งมาก พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อด้านล่างให้นะครับ มาดูผมสับเกม ROV ในการปรับสูงสุดผมว่าเป็นไงบ้างตัวนี้นะผมนี่ครับ ขอเข้าเกม ROV นะครับ สับเกม ROV ผมว่ามันเป็นไงบ้างสับการปรับสูงสุดนะครับ พี่จะขอปรับตัวเกมผมเป็นสูงสุดเลย ตัวนี้คือรุ่นแรม3จิกบวกเพิ่ม3จิกนะครับ หน้าจอ 6.67 นิ้ว refresh 120 Hz ตัวนี้ พี่ปรับภาพ HD เป็นสูงมาก ยาเส้นผลพี่ปรับเป็นคำว่าสูงครับผมตัวนี้ Particle ทุกอย่างพี่ปรับเป็นสูงมากครับ ตั้งค่าสนามผม frame rate พี่ปรับเป็น 60 เฟรม นี่ครับ ถือว่าดีมากผม พี่จะขอลง rank เลยนะครับ ลำโพง 2 ตัวผม DTS นะผม โอ้ลำโพงเสียงดังมาก สพีรู้สึกว่าหน้าจอคือทัชดีมากผมอันนี้ขอชื่นชมว่าหน้าจอทัชดีจริง ครับหน้าจอสวยกล้องหน้าแบบเจาะดูด้วย โห body อย่างสวยครับดู body สวยมาก ด้านข้างเป็นปุ่ม power แล้วก็สามารถสแกนลายนิ้วมือผมได้ด้วยนะตัวนี้นี่ครับปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงนะผมนี่ครับพีเล่นตัวเทลนะครับ โหทัชดีมาก ดูครับว่าการทัชผมโอ้สุดยอด Spark Go 1บอกเลยว่าสบายผมตัวนี้ดูครับผมในการทัชซึ่งสับพีเกินคาดครับผมตัวนี้ Unisoc T615 เทียบเท่ากับตัว Helio G85 ครับตัวนี้พี่ปรับสูงสุดเป็น 60 เฟรมมาดูว่ากับเกม ROV จะเป็นยังไงผมตัวนี้พี่เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi 5 นะครับ support บอกเลยว่าสุดมาก นี่มาดูแบตผมให้ดูแบตกันว่าแบตผมเท่าไหร่เนาะแบตอยู่ที่ 29% ผมก่อนที่พีเริ่มเล่นเกมนะครับ
คุณกำลังตีป้อมหลอนๆกับ
โอ้เสียงลำโพงดีมากเลยอ่ะ นี่ครับ มาดูว่าเล่นเกมนี้จะเป็นไงผมตัวนี้โหหน้าจออย่างสวยหน้าจอคือสู้แสงดีมากครับหน้าจอสู้แสงดีมาก โหหน้าจอสู้แสงดีมากครับเพราะว่าพี่เปิดไฟซีโอดวงใหญ่ผมซ้อนหน้าจอหัดที่พี่เห็นผมตอนนี้สายตาพี่เนี่ยรู้สึกว่าหน้าจอมันคมชัดมากครับและสีสันบอกเลยว่าเพียงพอครับผมตัวนี้ โหทัชดีมาก frame rate ผม60 เฟรม60 เฟรม
First blood. อย่าเพิ่งตกใจไป
โหทัชอย่างแจ่มอ่ะ โหทัชดีมากครับบอกเลย frame rate 60 เฟรมนิ่งมาก โคตรชิลอ่ะ ดูครับดูโหทัชดีมากครับ หน้าจอสู้แสงดีมากเลยครับพีเปิดไฟดวงใหญ่นะ
You have defeated an enemy.
อันนี้พีลงแรงนะครับผม
นี่คือลูกศรของฉัน ฮิวให้แบบสวย
โอ้ทัชดีมากครับผมบอกเลยว่าลื่นจริง
Dragon and Slayer have appeared.
โหอย่างลื่นนะครับผม
An enemy has been defeated.
ดูครับดูครับดูครับตี
Onslaught.
โอ้ลื่นมาก สุดยอดครับผมบอกเลย อันนี้ยืนยันจาก PrePlay เลยว่าโคตรสบายครับ ROV 60 เฟรมปรับสูงสุดอ่ะ โหจังแจ่มอ่ะแจ่มมาก ทัดโคตรดีครับรู้สึกว่ามันติดนิ้วดีอ่ะแล้วหน้าจอสีสัน skin tone แล้วออกมาภาพอ่ะคือดีมากลำโพงเสียงดังฟังชัดมาก ซึ่งพี่รู้สึกว่ามันลื่นมากอ่ะ เพื่อนๆเราคอมเมนต์นะว่ามันลื่นจริงไหมจริงตรงและพี่ใช้งานมาบอกเลยว่าตัวนี้เล่นเกมโคตรแจ่มอ่ะ คือบางทีเนาะดูผ่านกล้องอาจจะไม่ค่อยแบบคมชัดแต่บอกเลยว่าหน้าจอคมชัดดีมาก ดูครับว่าเวลาตีมังกรครับผมดู คือกราฟิกแบบสุดยอดอ่ะ ความร้อนจัดการดีมากตอนนี้พีไม่รู้ถึงความร้อนเลยครับถือว่าจัดการดีมาก
Legendary.
เสียงกระหึ่มสุดๆเอาเสียงอะ
Double kill.
ตอนนี้แบตอยู่ที่ 28% โหแบตอึดจริง แบต 5,000 มิลลิแอมป์ผมตัวนี้นะครับ fast charge 15 วัตต์แต่หัวชาร์จในกล่องแถมมา 10 วัตต์นะแต่พี่ผมซื้อหัวชาร์จอันนี้มาใช้บอกเลยว่าหัวชาร์จอันนี้คือดีจริง
Destroyed a tower.
ทนมากหัวชาร์จของยี่ห้อ ZMI อ่ะ หรือว่า ZMI ผมบอกเลยว่าทนจริง
Legendary. Double kill.
โอ้ หน้าจอแจ่มมากบอกเลยว่าหน้าจอแจ่มจริงครับ สุดมาก
Your team has destroyed a tower. Legendary. Your team has destroyed a tower. Onslaught.
ว่าผมไปบวกตีบวกดูนะครับผมตีบวกผมหลายๆตัวนะดูครับ59 56โอ้สุดยอด
ไม่ต้องห่วงข้ามาแล้ว Your team has destroyed a tower.
สบายมากครับบอกเลย
Team has destroyed a tower.
ดูดูดู
Has destroyed a tower. Legendary.
จัดการความร้อนดีมาก
Double kill. An enemy has been defeated. Triple kill. Bloodbath.
สพีถือว่าสบายผมเล่นเกม ROV ตัวนี้นะผม พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อด้านล่างคลิปนี้ให้ผมบอกเลยว่าสุดมากกับงบ 2,000 สับพีอ่ะโคตรสุดอ่ะ
Legendary.
ลำโพงสุดมาก PUBG ยิ่งสบายผม Free Fire Map สับพีบอกเลยว่าสบาย PUBG ปรับเป็นสมดุลเนาะถือว่าเพียงพอ CPU แรงมากอ่ะ
Legendary.
โคตรสุดอ่ะ
Kill.
โอ้ลื่นมาก
Your team has destroyed a tower. Quad kill. Mega kill.
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep
Your team has destroyed a tower.
โคตรสบายครับ บอกเลยว่าเล่น ROV สับพีถือว่าตัวนี้เกินคาดครับ แล้วจัดการความร้อนคือเจ๋งมาก ชื่นชมเลยว่าตัวนี้เล่นเกมคือเจ๋งจริงครับ นี่อ่ะโห เจ้าตัว Tecno Spark Go 1 ซึ่งจากเดิมตัว Go 2 4 ครับ เล่นเกม ROV คือตอบโจทย์มาก แล้วมาเจอ Go 1 ครับผมตัวนี้ตัว Go 1 เนี่ยบอกเลยว่าสุดยอดมาก พี่เรียกว่าเล่นเกม ROV สบายหายห่วงครับ โคตรสุดอะ โหสุดมากผมสุดห้า อันนี้ออกตรงนั้นสุดจริงครับในการเล่นเกมครับ บอกเลยว่าเป็นมือถือที่ใช้งานถือว่าสุดมากครับผมตัวนี้นะครับสพีถือว่าเป็นมือถือเล่นเกม ROV บอกเลยว่าสบายหายห่วง ชิปมีความแรงจริงสำหรับงบ 2,100 บาท พีซื้อมาผม พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อสับเจ้าตัว Tecno Spark Go 1 หรือว่าตัว Infinix ที่เป็น Smart 9 ความเร็วความแรง ใกล้เคียงกันมากผมแต่เจ้าตัว Spark Go 1 จะมีความเร็วที่แรงกว่านิดนึง แต่ส่วนตัวไม่ได้แตกต่างกันมากในการทัชในการกดหน้าจอ refresh 120Hz บอกเลยว่าทัชกดคือดีจริงครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อนะผมของมือถือราคาสุดคุ้มใต้คลิปให้ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ บางทีราคามันอาจจะขึ้นจะลงตามวันเวลาผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ